โอเค สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูยุ่งก็จะมาติวภาษาอังกฤษโอเน็ตเมื่อขอชุดนี้ก็จะเป็นโอเน็ตของกุมภา2565นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องสัดส่วนของการทำส่วนผสมอาหาร อาหารนั่นก็คือเขาบอกว่าอะไรอาหารตัวนี้ก็คือ cake butter หรือเนยเค้กนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า do not eat raw cake butter do not eat raw cake butter เออทำไมถึงบอกว่าอย่ากินเค้กอันนี้นะ cake butter เค้กเนยนะ ทีนี้เรามาดูก่อนเขาบอกว่า Mona wants to bake a cake โมนาอยากที่จะทำเค้กนะ from the cake mix from the cake mix จากตัวส่วนผสมของเค้ก What does she need? What does she need? หล่อนต้องการอะไรบ้าง What does she need? หล่อนต้องการอะไรบ้างนะคะ mix ก็คือผสม ต่อมา what does she need? หล่อนจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างนะคะ bake ตัวนี้แปลว่าอบนะคะต่อมา bake a cake ก็คืออบเค้กนั่นเอง ต่อมาทีนี้เราต้องมาดูส่วนผสมก่อน เขาบอกว่าอะไรเอ่ย1เศษ1ส่วน4ก็คือ1เศษ1ส่วน4 cups water น้ำหนึ่งถ้วยตวงกับอีกเศษ1ส่วน4ของถ้วย ต่อมาบวกกับอะไร บวกกับ vegetable oil เขาบอกอะไรเนี่ย half vegetable oil อันนี้ก็มีอยู่แค่ครึ่งหนึ่งนะเศษ1ส่วน2เท่ากับ half นั่นเอง เท่ากับ half นั่นเองนะคะ เท่ากับ half นั่นเอง ต่อมา เดี๋ยวนะปึ๊บ ต่อมาเขาบอกว่าอะไรอีกเอ่ย three eggs ไข่อีก3ฟอง ไข่อีก3ฟอง มีอะไรบ้าง อันแรกมีน้ำ1เศษ1ส่วน4ถ้วยตวง ต่อมาน้ำมันพืช น้ำมันพืช vegetable oil แปลว่าน้ำมันพืชอีกเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2 cup ก็คือครึ่งถ้วยนะ ครึ่งถ้วย ต่อมาไข่อีก3ฟอง Mona wants to bake a cake from the cake mix ก็คือโมนาอยากจะทำส่วนผสมในการที่จะทำเค้กอบเค้กจากส่วนผสมเหล่านี้นะคะ What does she need? ทีนี้มาดูต่อข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไร two cup of water จากที่พูดมาถูกต้องหรือไม่ two cup of water น้ำใช่ two cup ไหมจากที่รูป น้ำใช่ two cup ไหม two cup of water แล้วต่อมาสองสองถ้วย เออ น้ำสองถ้วย อันนี้น้ำสองถ้วยนะ ต่อมาเขาบอกอะไร one cup of oil หนึ่งถ้วยหนึ่งน้ำมันพืชหนึ่งถ้วย น้ำมันพืช น้ำมันพืชหนึ่งถ้วย ต่อมาเขาบอกว่าอะไร and three eggs white และไข่ขาวสามฟอง และไข่ขาวสามฟอง ใช่ไหม ไม่ใช่ ตรงนี้เขาไม่ได้แยกเลยว่าเป็นไข่ขาวหรือไข่แดงเขาไม่ได้แยก และน้ำมันพืชเอง น้ำมันพืชตัวนี้เขาใช้เศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งถ้วยตวงเขาบอกว่าอะไรเนี่ย one cup of oil ไม่ถูก ไม่ถูกตั้งแต่ข้อแรกเลยเพราะอะไร two cup of water เพราะว่าน้ำเขาใช้เท่าไหร่หนึ่งกับเศษหนึ่งส่วนสี่ไม่ใช่สองไม่สามหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะต่อมามาดูข้อที่สอง choice ข้อที่สองเขาบอกอะไร two cups of water มาอีกแล้ว two cup เนี่ย two cup ถูกไหม ไม่ถูกตัดทิ้งไม่เสียเวลาแล้วอะไรเนี่ย a quarter Of oil, a quarter cup of oil ก็เท่ากับเศษ1ส่วน4น้ำมันใช่เศษ1ส่วน4ไหมไม่ใช่น้ำมันเศษ1ส่วน2เอาไม่ถูกอีก ต่อมา and tea eggs white ไม่ได้บอกว่า tea egg white white หรือไม่ white ไม่ได้เกี่ยว ต่อมาข้อที่3เขาบอกอะไร one cup and half of water, one cup and half of water 1กับเศษ1ส่วน2เป็นน้ำ